แตงกวา ลดน้ำหนักพร้อมผิวสวย ถ้าคุณต้องการลดน้ำหนัก คุณต้องการอาหารลดความอ้วนมากิน ซึ่งหนีไม่พ้นพวกผัก ผลไม้อยู่แล้ว แล้วผักอะไรละ ที่ช่วยคุณในการลดน้ำหนักได้จริง ความจริงมีผักหลายชนิด แต่ในบทความนี้เราจะมาเกาะติดเรื่องของแตงกวากันค่ะ แตงกวา เป็นผักที่พบเห็นได้ง่าย บางคนก็ชอบกินเป็นประจำอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่ได้กิน หรือกำลังหาผักดีๆกิน ในช่วงลดน้ำหนัก ก็หยิบแตงกวาใส่ตะกร้าแล้วจ่ายเงินได้เลย แตงกวานั้นมีคุณสมบัติเย็น มีรสหวาน ซึ่งบางคนอาจจะสัมผัสไม่ได้ สามารถแก้ร้อนใน กระหายน้ำ เจ็บคอ ต่อมทอนซิลอักเสบ และยังสามารถขับปัสสาวะได้ ในแตงกวานั้นมีปริมาณน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งคุณสมบัติในข้อนี้นั้น เอื้ออำนวยให้กับการเป็นอาหารลดความอ้วน และในเรื่องของริ้วรอย ที่อยู่บนใบหน้าของคุณคุณทั้งหลาย สำหรับคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่โตกว่าปกติ ก็ยิ่งต้องซื้อแตงกวาใหญ่เลย เพราะจากการวิจัยนั้น พบว่าในแตงกวานั้นมีกรดที่ชื่อว่าแอคคอบิก ที่สามารถลดการเก็บน้ำได้ จึงไม่แปลกที่คุณจะเห็นคุณผู้หญิงทั้งหลาย เอาแตงกวามาแปะที่ตา เพราะเจ้าหล่อนทั้งหลายนั้นกำลังให้แตงกวานั้น ดึงน้ำออกจากถุงใต้ตานั่นเอง ในส่วนของประโยชน์จากแตงกวา กับการเป็นอาหารลดความอ้วน นอกจากแตงกวาจะมีน้ำในปริมาณที่สูงแล้ว ยังมีไฟเบอร์สูงอีกด้วย ก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าไฟเบอร์นั้นร่างกายย่อยได้ช้า มันจึงอยู่ในท้องคุณได้อย่างยาวนาน และแน่นอนว่าคุณจะไม่รู้สึกหิวเลยละ ดังนั้นมันจึงช่วยคุณลดน้ำหนักได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ความจริงแล้ว ถ้าเป็นผัก คุณจะกินเท่าไหร่มันก็ไม่จำกัดอยู่แล้ว แต่ถ้าหากใครอยากรู้ ก็จะบอกให้ว่า แตงกวาอันใหญ่ๆประมาณ แปด นิ้วนั้น ทั้งหมดมีแค่ประมาณ สี่สิบห้า แคลอรี่เท่านั้นเอง ซึ่งปกติก็กินกันไม่ถึงอยู่แล้ว ส่วนมากก็จะเห็นได้ ตามข้าวผัดหมู ไก่ ปู กุ้ง ก็มีหมด ข้าวหมูกระเทียมก็ยังมีแตงกวาประดับเลย จะให้ดีเลยก็กินสลัดที่ใส่แตงกวาเยอะๆ เพราะน้ำสลัดกับแตงกวานั้น ก็รสชาติเข้ากันดี การเลือกอาหารลดความอ้วนนั้น เราควรที่จะใส่ใจทุกรายละเอียด ถึงแม้จะเป็นผักที่สามารถกินได้ทุกชนิด ในช่วงลดน้ำหนักนี้ แต่เราก็ควรที่จะศึกษาประโยชน์ และสรรพคุณต่างๆของมันเอาไว้ และที่สำคัญคือ เราจะสามารถนำอาหารเหล่านั้นมาผสมโรงกับอาหารมื้อหลัก หรือมื้อรองต่างๆได้หรือเปล่า การใส่ใจจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และแตงกวานี่แหละ สามารถเป็นตัวเลือกของคุณได้อย่างไม่มีข้อกังขาเลยละ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ฟู้ดสเลนเดย์ ดอท คอม